สวัสดีครับ แจ็คนะครับก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Mitsubishi Xpander ที่เขาโชว์ความเงียบนักหนานะครับ โชว์ความเงียบนักหนาแต่ที่ผมใช้นี่ก็ไม่ได้เงียบเลยนะครับ เวลาขับ ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเสียง เสียงลมเข้าปะทะก็เริ่มเข้ามาในตัวรถนะครับ ต้องตะโกนคุยกันได้เลยนะครับ ต้องแบบว่าคุยกันเบาๆไม่ได้ต้องตะโกนคุยกันนะครับ ก็คือเสียงจะมาจากช่องตรงนี้นะครับ ตรงหลังคาเนี่ยครับ เสียงจะเข้าตรงนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่าคันอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคันของผมนี่เสียงดังนะครับ ไม่ได้เงียบเลยอย่างที่เขาคุยคุยกันนะครับ ก็ เสียงดังมากๆ แต่อย่างอื่น ก็โอเคครับผมชอบนะครับ ชอบถึงได้ซื้อมาใช้ถึงแม้ใครจะบ่นว่ามันแพง แต่ถึงแม้จะมีเสียง ผมว่าก็ยังคุ้มนะครับ ผมก็ใช้คุ้ม ตอนนี้ ก็ขับไปหมื่นสี่แล้วล่ะหมื่นสี่กิโลเมตร ในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนนี้ ก็ใช้คุ้มครับ ขับดี ด้วยแบบว่าเราใช้รถไม่ได้ขับ เฟี้ยวฟ้าวอะไรมากมายนะครับ ขับเป็นรถรถครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ ใช้งานดี ประตูกว้าง ที่นั่งโอเค กว้างขวางสบายนะครับ ขับก็โอเค แล้วก็ส่วน ไม่มีแล้วนะผมว่าข้อเสียสำหรับผมนะ ก็ไม่มี เดี๋ยวจะมารีวิว ไอ้ ต่างๆนานาในรถ Mitsubishi Xpander สำหรับผู้ใช้จริงให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนมาบ่นเรื่องเสียงดังแค่นั้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ บ่นไปแต่ก็ชอบก็ใช้ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย